เราจะมาดำเนินตามแนวทางของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา คือเดินตามมรรคมีองค์แปด มากระทำให้สัมมาทิฏฐิของเราเกิดขึ้นได้ สัมมาสังกัปโปความดำริ ความตรึกความคิดของเราจะได้ถูกต้อง มันจะได้ชอบมันจะได้ถูก สัมมาวายาโมการประกอบความเพียรแบบนี้ก็ถูกเหมือนกัน เพราะการความประกอบความเพียรเพื่อจะทำให้มันสิ้นทุกข์ บรรเทา ตัณหาและอุปาทาน จึงเป็นความเพียรที่ถูกต้อง ไม่ใช่เรามีความขยันหมั่นเพียรไปทำอย่างอื่นหาทรัพย์หาสิน หาเงินหาทองหาข้าวหาของนะมันยังไม่เป็นสัมมา ไม่เป็นสัมมาวายามะ เพราะการประกอบความเพียรแบบนั้นไม่ได้ทำให้สิ้นทุกข์ การที่เราได้เจริญทานศีลภาวนา โดยเฉพาะการภาวนานี่ถือว่าสูงสุดละที่สุดละ นี่เรียกว่ามีความเพียรชอบ การเจรจาก็ชอบ หมายความว่าถ้าเราเดินตามพระพุทธเจ้าจริงๆคำพูดคำจาเราก็จะชอบ จะถูกต้องตามธรรมตามวินัย สัมมาอาชีโว การใช้ชีวิตการเลี้ยงชีวิตก็ถูกต้อง เลี้ยงชีวิตไม่ได้เลี้ยงด้วยความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ไม่ได้เลี้ยงชีวิตด้วยความลุ่มหลง แต่ดำรงชีวิตอยู่เพื่อให้กายนี้มันตั้งอยู่ได้ เพื่อจะได้ประกอบความเพียรทางจิต อย่างนี้เรียกว่าการเลี้ยงชีพชอบ สัมมากัมมันโตประกอบการงานชอบ งานที่เราทำเนี่ยเรียกว่างาน เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์ มันจึงถูกต้อง ถ้าเราไม่ทำงาน เพื่อมีเป้าหมายแบบนี้นี่ มันก็เป็นเรื่องของโลกโลกเขานะทำงานเพื่อให้มันได้ทรัพย์สิน แต่ของเราเนี่ยทำงานเพื่อจะให้มันหลุดมันพ้นในจิตใจเราดี สัมมากัมมันโต สัมมาสติ สตินี่มันมีหลายประเภทนะเพราะพวกเราก็พูดกันบ่อยๆไม่ค่อยมีสติในการทำนั่นทำนี่นะ เราพูดอย่างนี้มันก็เป็นสติอีกชั้นหนึ่ง ที่จริงแล้วสตินี่ชั้นสูงจริงๆก็คือสัมมาสตินะต้องระลึกรู้ที่กายกับใจนั่นนะ สติแบบนี้จึงทำให้เราหลุดเราพ้นได้ เมื่อใดก็ตามที่เราพลั้งเผลอลงไปเนี่ย เพราะนั้นจิตเราก็ตกไปสู่กระแสแห่งโลก ตกไปสู่กระแสแห่งโลก แต่ถ้ายังเฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าเห็นอยู่ประคับประคองที่กายที่จิตอยู่ในดูจิตเนี่ย ดูใจดูกายของเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนั่นแหละ สัมมาสมาธินั่นเราเรียกว่าสัมมาสติ เมื่อมีสัมมาสติแล้วดูที่กายดูที่จิตดูที่ความคิดความรู้สึกของเรา สัมมาสมาธิจึงจะเกิดขึ้น สมาธินี่มันมีหลายประเภทนะ สมาธิที่ยังไม่เป็นสัมมาสมาธิก็คือมันยัง ไม่เข้าสู่ภาวะแห่ง แห่งอัปปนาเนี่ยมันยังไม่เป็นสัมมา สมาธิบางชนิดมันก็ทำให้เรามีฤทธิ์มีเดช ยังไม่ใช่สัมมา ยังไม่ถูกต้อง สัมมาสมาธิก็คือสมาธิรู้เรื่องกายเรื่องจิต โดยธรรมชาติโดยปกติ เห็นความปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งในกายในจิตและจิตมันเยือกมันเย็นใจมันสงบ นั่นแหละ เราไปถึงถึงอัปปนาสมาธิก็คือมันไม่เกาะไม่เกี่ยวเป็นเอกคตาจริงๆแต่สมาธิขั้นพื้นๆนี่มันก็มีปัญหานะเช่น ขั้นอุปจาระนี่มันก็ทำให้ ได้ยินเสียงบางชนิด ได้ สัมผัสอะไรบางอย่างทางจิต เห็นอะไรบางอย่างเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่องเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรืออะไรที่มันผ่านมาแล้ว ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะ ที่มันอัศจรรย์อยู่มันก็อัศจรรย์อยู่อย่างนี้ สมาธิขั้นนี้พระพุทธเจ้าท่านยังไม่สรรเสริญท่านยังไม่แน่นอนจิตมันยังจมอยู่พวกนิมิตต่างๆมันอยู่ในขั้น อุปจารสมาธิอุปจารฌาน ฝันที่เป็นจริงเช่นฝันเห็นเรื่องราวอะไรบางอย่างมาเกิดขึ้นมาเจอกันจริงๆหรืออะไรที่มันสัมผัสกับจิตแล้วรู้สึกว่ามันมันไอ้นี่มันเรื่องดีเรื่องไม่ดีเราเห็นก่อนมีนิมิตปรากฏก่อน แล้วก็มาเจอเหตุการณ์นั้นจริงๆไอ้อย่างนี้มันยังเสี่ยงอยู่เสี่ยงตรงไหนเสี่ยงตรงจิตมันจะจมเวลาเรื่องนิมิตดีใจก็เกาะเรื่องนิมิตดีๆนั่นแหละ เวลาเรื่องนิมิตไม่ดีใจก็เศร้าหมองเป็นทุกข์ เศร้าสร้อยหงอยเหงากลัวหวาดระแวงกังวลใจกลัวมันจะเกิดขึ้นจริงๆอย่างนี้เป็นต้น แต่สตินี่มันเป็นตัวตัดสติมันเป็นตัดตัดอารมณ์พวกนี้หมดเลย ตัดอารมณ์ที่มันไปกังวลตัดอารมณ์ที่มันไปชอบไม่ชอบ บางทีมันก็หลงตัวเองเหมือนกันนะพอมันเหตุการณ์มันเป็นจริงขึ้นมาปั๊บหลงเจ้าของเลย แต่หลงอย่างนี้มันก็ไม่ทำให้เสียอะไรมากนักหรอกเพียงแต่ว่ามันไม่ทำให้สิ้นทุกข์มันขวาง มันขวางต่อมรรคมัชฌิมาปฏิปทามันขวางต่อสัมมาทิฏฐิไปจนถึงถึงสัมมาสมาธิ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปหลงไหลใฝ่ฝันอะไรกับมันมากเห็นก็สักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้อย่างเงี้ยใช้ได้ บางทีมันก็เป็นจริงนะบางอย่างมันกระทบที่จิตเราแล้วมันก็จะมันจะเป็นจริงๆนะ มันก็ทำให้เราไม่ประมาทถ้าเรามีสติเราก็รีบเจริญภาวนา รีบตั้งสติ แล้วก็อโหสิกรรมให้เรื่องราวที่ไม่ดีมันจะเกิดขึ้น บางทีมันก็ผ่านไปได้อย่างอัศจรรย์เหมือนกัน <coughs> ฉะนั้นพวกเราก็ อย่าหลงอย่าหลง ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เฉพาะกายาวานาคือพวกเรานี่แหละกำหนดไปขวาหนอซ้ายหนอ ทำใจของเราให้มันมีสมาธิให้มันมีสติอยู่กับปัจจุบันรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบัน อันอื่นๆก็วางมันลงซะก่อนวางมันลงอย่าเพิ่งไปวุ่นวี่วุ่นวายอะไรกับมันอะไรมันแล้วมันแล้วแล้วไป อะไรที่มันยังไม่มาก็ช่างหัวมันไปก่อน เราจะมีชีวิตอยู่แค่เดี๋ยวนี้เวลานี้ด้วยจิตใจที่สงบด้วยจิตใจที่สบายที่ผ่อนคลายที่เยือกเย็นที่มีสติกับปัจจุบันที่ดูที่กายที่ใจ เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ ใจแบบนี้มันมีพลังมหาศาลเลยนะ สัมมาสติพอมันเกิดแล้วในสัมมาสมาธิมันจะเกิดด้วย ทำไมถึงบอกว่า ถ้าใจเราพลากจากอารมณ์ที่มันวิ่งวุ่นวิ่งไปข้างหน้าข้างหลังที่มันปรุงมันแต่งมันคิดมันรู้สึกนึกคิดมากๆอันนั้นมันทำให้เสียสมาธิทำให้ใจฟุ้งจิตมันฟุ้ง ฟุ้งไปตามความคิดความปรุง แต่พอเรามาเป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นมันเฉยๆเห็นความวุ่นวี่วุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายกับมันนะ เห็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในจิตที่มันไปเกาะเราไม่ไปทุกข์กับมันนะสติไม่ไปทุกข์กับมันนะ มันมีตัวมากางมากั้นมาคอยปกคอยป้องอยู่เห็นไหม นั่นแหละใจเราอย่างนี้มันก็สบายมันสบายมันไม่มีอะไรมากหรอกนะ ทุกอย่างมันมีว่าจิตนี้มันไปสำคัญมั่นหมายแล้วมันไปเกาะไปเกี่ยวจริงๆไม่มีอะไรเลย ใจอย่างนี้มันจะค่อยมีกำลังขึ้นกำลังขึ้นมันจะหนักแน่นมั่นคงมันจะสงบเยือกเย็นไม่ว่ามันจะตาเห็นหูได้ยิน จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกต้องสัมผัสใจที่มันกำลังวิ่งวุ่นอยู่นั่นเราจะไม่วุ่นกับมันเลย มันจะรู้สึกผ่อนคลายเห็นแบ่งแยกออกไปต่างหาก ต่างหากจากสติปัญญาจากสมาธิมันจะแบ่งเป็นขั้นเป็นตอนของมันเอง จิตอย่างนี้มันจะค่อยมีกำลังดีขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นละเอียดขึ้น ต่อไปมันเห็นกิเลสรู้ทันเท่าทันกิเลสตัวเองหมดเลยว่าโอ้จิตนี้ธรรมชาติมันบริสุทธิ์จะตายแล้วนี่เราเรากำหนดดูเห็นไหม ขวาหนอซ้ายหนอมีความพอใจและไม่พอใจหรือเปล่าไม่มีเลยมันสบายสบายมันรู้มันเฉยเฉย กำหนดเท้าซ้ายกำหนดขวาขวาใจสบายสบายเห็นไหม จิตมันเป็นอย่างนี้เมื่อจิตมันเป็นอย่างนี้ใจมันก็ถอนออกก็ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าสอนแหละ ก็คือเธอพึงถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกเสียได้ โลกคืออะไรโลกคือกายภายนอกโลกคือเรื่องของภายนอกหมู่สัตว์ทั้งหลายโลกคืออะไรโลกคือสภาพจิตใจสภาพวิญญาณ นั้นเรามาถอนอัตตาตัวตนจากกายนี้จากใจนี้เสียแล้ว มันจึงเป็นเรื่องสูงสุดที่สุดแล้วมันเรื่องของการลดมานะทำลายทิฏฐิทำลายอัตตาตัวตนความมีเรามีเขาออกไป ที่มันทำไม่ได้มันทำดีไม่ได้เพราะมันขาอัตตานี่แหละขาทิฏฐิขามานะมันถือตัวถือตนมันค้ำหัวค้ำคออยู่ มันทำไม่ได้ <laughs> ฉะนั้นพอเรามาละอัตตาตัวตนละความเป็นเราเป็นเขาออกจากสักกายทิฏฐิถูกละถูกปล่อยถูกวาง มีเราไหมกายที่เดินอยู่ใช่เราหรือเปล่าไม่มีเลยไม่มีสภาวะไหนเป็นเรา มีแต่ผู้รู้กับผู้ถูกรู้กายเดินจิตเป็นผู้รู้ใจคิดสติปัญญาเป็นผู้รู้ มันมีอยู่แค่นี้มันไม่มีเราไม่มีเขาอยู่ตรงไหน หนักๆเข้าว่ามีสติกำกับตัวอยู่กับตัวเองได้มากๆนานๆเข้าอย่างนี้เนี่ย มันเห็นตัวตายแล้วโอ้ชีวิตนี้มันไม่มีอะไรจริงๆเนาะ มันลังแต่จะตายแล้วเราก็ไม่รู้มันจะตายวันไหนอัจเฉวกิจจะมาตับปัง เราก็จะเห็นว่าอะไรควรหรือไม่ควรเราจะไปทำกิจทำหน้าที่อันไหนที่มันควรจะทำที่มันเป็นประโยชน์เท่านั้นแหละอันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์เราจะไม่ไปทำนะว่ามันเสียเวลา เดี๋ยวเราจะตายจากโลกใบนี้แล้วจะทิ้งกายนี้จะทิ้ง จิตสังขารนี้นะ ความปรุงความแต่งเนี่ยมันเป็นความหลงของพวกเราเองหรอกที่จริงมันไม่มีอะไรเลย มันสมมุติเอาไว้หมดเลยสมมุติว่านี่ร่ำนี่รวยนี่หล่อนี่สวยนี่ดี นี่ถูกนี่ผิดนี่ดีนี่เลวนี่ชั่ว มันสมมุติทั้งนั้นจิตมันปรุงมันแต่ง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเห็นว่าภัยใหญ่ของพวกเราคือกิเลสตัณหาและอุปทานของเราเองเนี่ยมันใหญ่มาก ละมันซะวาง ตัณหาและอุปทานละอวิชชาก่อนที่แรกนี่อวิชชามันเป็นเหตุปัจจัยให้ ทำฝ่ายดำคืออกุศลธรรมฝ่ายที่เป็นไปเพื่อการเวียนว่ายตายเกิดมันเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา หรือปัจจัยการทั้งสิบสองประการมันเกิดขึ้น เพราะความไม่รู้ก็ตัวเดียวเลย พุทธเจ้าจึงตรัสสัมมาทิฏฐิเพื่อให้มันทำลายตัวนี้แหละทำลาย อวิชชานี้ก่อน ความไม่รู้เราจึงใส่ความรู้เข้าไปมาศึกษาที่กายที่จิตนี้ด้วยความรู้ของเรา จะทำให้เราเป็นคนฉลาดมีปัญญามาก ใครดูกายดูจิตบ่อยๆพวกนี้ฉลาด แล้วกำลังใจก็จะดีฉลาด เท่าทันตัวเองเท่าทันโลกเท่าทันคนอื่นเท่าทันเห็นหมดมันเห็นหมดเพราะอะไรเพราะเราดูใจเราจนถ่องจนแท้ คำพูดคำจาแบบนี้โอ้โหเห็นหมดนะ น้ำเสียงระดับนี้มันเห็นหมดเข้าใจหมด ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วเพราะอะไรเพราะเราดูตัวเองมามากคนไม่ดูตัวเองเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ใจตัวเองไม่รู้ใจคนอื่นนะ เพราะนั้นเราเฝ้าดูที่กายที่จิตของเราเนี่ยทุกขณะทุกขณะทุกขณะเฝ้าดู นี่คือการประกอบความเพียรแล้วก็สักกายทิฏฐิถูกละไปอัตตาตัวตนมันค่อยปล่อยค่อยวางค่อยจางค่อยคลายออกคลายออกเลยไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ในที่สุดก็เลยไม่มีเราเป็นผู้สุขผู้ทุกข์อีกแล้วเพราะเห็นว่าความสุขความทุกข์นั้นมันเป็นความหลงความไม่รู้ ความไม่รู้ความเข้าไปยึดด้วยอำนาจแห่งตัณหาและอุปาทาน ความรู้มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ใส่ตัณหาเข้าไป มีแต่ความหมดจดและบริสุทธิ์ของจิต จิตรู้จิตตื่นจิตเบิกบานอยู่ตลอดเวลารู้ตัวทั่วพร้อมอยู่อย่างนี้นี่เป็นสติชั้นสูงเป็น สติปัฏฐาน ไม่ใช่สติธรรมดาที่เราไปทำงานกันหรอก ขับรถขับลามีสติทำงานมีสติอันนั้นธรรมดา อยู่กับงาน แต่ถ้าหากว่ามันอยู่กับกายอยู่กับจิตเนี่ยนะโอ้นี่นี่นี่สูงกว่านี่เหนือกว่า โอกาสที่จะลุ่มจะหลงกับความปรุงแต่งกับความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเนี่ยไม่มีแล้วมันมันไม่เป็นอย่างนั้นละมันไม่เข้าข้างเจ้าของก็พูดง่ายๆปัญหาของพวกเราเนี่ยมันทุกข์มันยากเพราะมันเกิดอุปาทานพอไม่รู้ปุ๊บมันก็เกิดอุปาทาน เข้าไปยึดว่านั้นเราคือของของเราใส่ตัณหาเข้าไปอีก ตัณหาเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับด้วยตัณหาอยู่นั่นเป็นยางเหนียวดับลงไปทับถมกัน เป็นเยื่อเป็นใยเป็นยางก็เลยเกิดทิฏฐิมานะถือพอถือตัวถือตนอะไรทีนี้ ไปอยู่ไหนก็ไม่สบายเลยไม่สบายใจแล้ว มันมีเขามันก็มีเรา มันคอยทิ่มคอยแทงกันอยู่นั่นนะ พอเราละมันไม่มีเราซะเอออะไรมันเกิดแล้วมันดับลงไป อะไรยังไม่มาก็ไม่มาแล้วนะสบายใจมันก็ว่างมันก็เปล่าลง มีแต่สติปัญญารู้ตื่นเบิกบานอยู่เนี่ย ถ้าจะทำอะไรก็ทำแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะนะเพราะว่า ทำดำก็ทำขาวอกุศล กุ อกุศลา วิปากะนิรโย เปติแปลว่าถ้าคนไหนไปเสพเสวยธรรม อันเป็นธรรมดำฝ่ายชั่วผิดศีลผิดธรรม ผลมันก็นู่นนรกนู่นนะ ผู้ใดที่เจริญธรรมฝ่ายขาวผลของนั้นก็มีสุคติ วิปาคิโนมีสุคติเป็นผลนู่นมีสวรรค์มีมนุษย์อย่างต่ำก็มีสวรรค์หกชั้น แล้วก็ <coughs> นิพพานถึงที่สุดก็คือนิพพาน จะถึงได้ด้วยจิตอันเป็นกุศลซะก่อนด้วยจิตที่ชาญฉลาด ฉะนั้นพวกเราจึงคอยสะสมนี่แหละสะสมทำความเพียรไป เอาให้มันเด็ดขาดนะทำไปด้วยความเคารพไม่ใช่ทำเหมือน เหมือนเสียไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ผลนะ ทำไปทำไปจนจิตนี้มันเป็นธรรมชาติจนจิตนี้มันรู้สึก ตั้งมั่นอยู่ในธรรม ทรงอยู่กับความรู้สึกตัวตื่นรู้เบิกบานอยู่ตลอดเวลา จนจิตนี้ไม่ไปคล้องไปเกี่ยวด้วยความยึดมั่นถือมั่นใดๆจิตนี้บริสุทธิ์นะทีนี้จิตวิญญาณแบบนี้ก็บริสุทธิ์ค่อยถ่ายค่อยถอนค่อยละค่อยคลายค่อยจางออกไป เราก็จะไม่ประมาทอยู่แล้วทีนี้เพราะเราเห็นว่าชีวิตนี้มีค่าเวลามีประโยชน์มากเราจะไม่ทำตัวให้เสียเวลาให้แบะแสะแบะแสที่ทิ้นนินทาด่าทอมันเสียเวลาเสียประโยชน์ มันเสียประโยชน์เสียเวลา ชีวิตนี้มีค่านะเวลานี้มันสำคัญมากนะ เวลาคือชีวิตชีวิตคือเวลาเลยนะ เห็นไหมเขาไปจ้างกันออกทีวีไหมนาทีหนึ่งเท่าไหร่ โอ้นาทีหนึ่งหลายแสนหลายล้านนะ มันเวลามีคุณค่านะ พวกจะทำหนังทำละครไม่ให้เราดูจะไปโฆษณาต้องไปซื้อเวลาก็นะแพงมาก แพงมากเราจะไม่ไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นราว เราจะทำแต่สิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้นเพราะว่าเห็นมาแล้วว่าโอ้ชีวิตนี้มีค่าเวลามีประโยชน์มาก ไม่เสียเวลากับความทุกข์ความเศร้าหมองความวุ่นวี่วุ่นวายอะไรอีกแล้วจะรู้จักรักษาจิตจะรู้จักเสียเวลาที่มีคุณค่าของตัวเองเนี่ยเพื่ออะไรนะ เพื่อทำความหมดจดและบริสุทธิ์ให้กับตนเองสร้างความสุขนะ อย่างแท้จริงที่เป็นอมตะสุขให้กับตนเอง ใจเราจะผ่อนจะคลายช่างหัวมันเถอะอะไรมันเกิดแล้วมันดับไปแล้วอย่าไปอะไรกับมันเลย วางสบายๆผ่อนคลายจิตใจสงบระงับเยือกเย็นรู้เฉยอยู่เป็นอุเบกขาอย่างนี้อุเบกขาญาณเกิดอย่างนี้ ใจแบบนี้มีกำลังนะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องไม่หลงกับมันนะ ต้องไม่ไปแทรกไปแซงไปยึดไปถือกับความคิดความรู้สึกใดๆต้องทันมันนะ ถ้าไม่ทันก็สงสัยมันอยู่นี่แหละไม่เลิกเนี่ยแล้วก็จมอยู่กับมันนี่แหละ คือความคิดของเราเองเนี่ยต้องอ่านความคิดนะพระพุทธเจ้าบอกคิดให้รู้ว่าคิด ไม่คิดก็ให้รู้ว่าไม่คิดเท่านั้นเองเรื่องมันมีอยู่เท่านั้น ใจดีใจเสียใจใจสุขใจทุกข์ให้รู้มันเฉยๆไม่มีเราเป็นผู้สุขผู้ทุกข์ไม่มีเราเป็นผู้ดีผู้เลวอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีเราเป็นผู้ถูกผู้ผิดอะไรทั้งนั้นแหละจิตมันอยู่กลางอยู่ตรงกลางสติปัญญาตื่นรู้อยู่ตรงกลาง นี่คือการทำกรรมฐานทำกรรมฐานก็สวดมนต์ก็กรรมฐานพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติมันเกิด ได้ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกกรรมฐาน ได้อารมณ์ปัจจุบันจะภาวนาพุทธภาวนาโธภาวนาพองภาวนายุบอยู่ก็ให้ได้ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันขณะอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้จิตใจเราก็จะได้ผลเสียเวลาไม่เสียเวลาเปล่าแล้วจะรู้สึกคุ้มค่ามากนั้นพวกเราไม่ได้เดินจงกรมหลายวันก็เราอยากให้พวกเรา เปลี่ยนอิริยาบถในการทำสมาธิเดินก็ได้นะได้มากนะ เดินมันเดินด้วยความระมัดระวังใจมันไม่ค่อยล่องค่อยลอยเท่าไหร่หรอก โดยปกติแล้วจิตมันล่องลอยง่ายเวลาเรานั่งมันเผลอง่าย มันเผลอไว แต่พอเรามาเดินเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเผลอ โดยเฉพาะเราเดินเป็นหมู่เป็นคณะอย่างเงี้ยมันต้องระวังหน้าระวังหลังต้องระวังกายระวังจิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลาประคับประคองใจสบายๆอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยเผลอพอมันหลุดปั๊บมันเห็นปุ๊บนะหลุดปุ๊บมันรู้ปั๊บเห็นตัวเองยึดมั่นถือมั่นปุ๊บ แต่เวลาเราเฉยๆเนี่ยมันไม่เห็นมันนะไม่ทันมันถ้าเราไม่ดูมันจริงๆไม่เห็นมันหรอกจิตมันไวมันเกิดดับได้เร็ว มันเป็นอัตโนมัติของมันอยู่แต่ทีนี้สติเรามันไม่เป็นอัตโนมัติ เราก็เลยต้องมาเพิ่มสติเพิ่มสติเข้ามาในสติปัฏฐาน ต้องทำสมาธิต้องเจริญสติภาวนาอย่างเงี้ยให้บ่อยให้บ่อยให้บ่อยจนมันเข้มมันแข็งจนมันเท่ามันทันกันหมดแหละ เมื่อมันยังไม่เท่าไม่ทันสุขสุขทุกทุกมันเกิดอยู่ตลอดเวลาเป็นวัฏฏะ นะแล้วก็มีคำพูดคำหนึ่งเนี่ยอย่าไปคิดว่าจะทำให้มันหมดกิเลสนะ ข้อแรกเลยก็คือว่ามันไม่มีไปไหนหรอกกิเลสมันยังอยู่ตรงนี้มันอยู่กับความปรุงความแต่งมันเกิดจนเราสิ้นชีวิตอยู่แล้ว แต่เราไม่ ไม่ไปสำคัญมั่นหมายกับมันไม่ให้มันมาเป็นใหญ่เหนือเราเท่านั้นเอง อยู่กับมันนั่นแหละเห็นความที่จิตมันมีกิเลสเห็นจิตที่ไม่มีกิเลส เห็นใจที่มันเกิดอกุศลแล้ว จิตที่มันเป็นกุศลเกิดอยู่เห็นมันเกิดมันดับอยู่เราอยู่ตรงกลางพอดี เป็นมัชฌิมาปฏิปทาอย่างนี้สัมมาทิฏฐิก็เกิดแล้วเห็นว่ากายกับจิตนี้เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาอยู่ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ขณะมันแล้วมันก็ดับไปบังคับบัญชามันไม่ได้ไปแทรกแซงมันไม่ได้จะไปเอาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกับมันไม่ได้หรอก จิตวิญญาณก็จะไม่เศร้าไม่หมองเป็นอิสระจากความคิดเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหลายที่มันกระทบกระทั่งที่เป็นธรรมารมณ์กุศลธรรมา นะธรรมาลัมมะนังวาอารมณ์ที่มันกระทบกับจิตนี่ไม่มีอิทธิพลแล้วจะดีจะเลวยังไงไม่มีอิทธิพลเลยมีแต่สติปัญญาเป็นเครื่องตัดเครื่องรู้เครื่องตื่นเครื่องเบิกบานอยู่ตลอดเวลา นี่ปัญหาพวกเราเยอะนะเวลาเราได้อารมณ์ดีๆมันก็เพลินมันก็ลอยเป็นทุกข์มันไม่ไม่ระมัดระวังมาแล้วนะ พอมันเปลี่ยนแปลงมันเกาะอารมณ์อื่นมันก็ทุกข์แล้ว เหมือนกันกับเวลาเรามีความทุกข์ไปนึกถึงธรรมอารมณ์อันไหนที่มันเกิดขึ้นกับจิตสัญญาเดิมมันผุดขึ้นมาว่าโอ้ยเราผิดเราไม่ควรอย่างนั้นไม่ควรอย่างนี้จิตมันเศร้าหมองตกปุ๊บลงไปเลย เห็นไหมล่ะนะ ถ้าเราอยู่ตรงกลางพอดีเลยสองอารมณ์นี้ไม่มีประโยชน์และไม่มีความหมายแล้วจิตเป็นกลางใจเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งนี่แหละอย่างนี้ถูกต้อง นะจิตเป็นหนึ่งอย่างนี้เป็นเอกคตารมณ์อย่างนี้ มีพระนิพพานเป็นที่พึ่งที่หวังนะถ้าที่จิตเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะ สำคัญมันไม่เป็นแค่หนึ่งมันเป็นสองสามเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนขนาดจิตเราคิดว่ามันเป็นเราไปหมดเลย จิตหนึ่งนี้เท่านั้นจิตที่มันว่างมันเปล่าจากอัตตาตัวตนนี้เท่านั้นที่จะเป็นมรรค ที่จะเป็นปัจจุบันปัจจุบันขณะขณะ นั่นก็ให้เราเฝ้าดูนะอีกสักนิดถึงรอบสุดท้ายนะ